สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะตันก็หยิบเป็นกระเป๋า Chanel มารีวิวให้ดูกันนะคะ วันนี้เป็นรุ่นที่ตันยังไม่เคยหยิบมาเลยนะคะ เป็นรุ่น Drawstring นั่นเองค่ะ เป็นทรงแบบขนมจีบเนาะ นี่ ใบนี้เขาเป็นหนังคาเวียร์นะคะ สีดำโฮโลนี้นะคะ คือคาเวียร์เขาเม็ดละเอียดดีมากเลยน่ารักนะคะ นี่แล้วก็ด้านใต้เป็นแบบนี้นะคะ เขาจะมีหมุด4ตัวด้วย ซึ่งใบนี้นะคะเขาให้ที่จับด้านบนมานะคะ เป็น handle ด้านบนมานะคะ1เส้น แล้วก็มีสายที่เราสามารถจะ สะพาย crossbody ได้นะคะ หรือว่าสะพายไหล่ได้นะคะ ก็จะ ให้ลุคที่แบบ หลายลุคเลยนะคะ แล้วก็เราสามารถที่จะขยับ ตรงนี้ได้ด้วยนะคะ รูดหนีแบบนี้นะคะ หรือว่าจะทำให้ ปากน้องแคบนะคะ แล้วก็ใส่ของเนี่ย เราก็รูดขึ้นนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ น่ารักมากๆนะคะ นี่ ให้ดูเม็ดคาเวียร์นะคะ เดี๋ยวรูดออกก่อนนะคะว่า เวลาเราใส่ของด้านในนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ยมีแบบสะท้อนสะท้อนนิดนึงนะคะ อันนี้ก็เป็น ตัวป้ายโฮโลนั่นเองนะคะ ใบนี้ดีนะคะ เขาเย็บติดกับแผ่นหนัง ก็เลยทำให้เราสามารถที่จะหยิบป้ายโฮโลมาดูได้ง่ายๆนะคะ อย่างใบนี้ก็เป็นโฮโล28นั่นเอง คือยังใหม่มากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมี ป้ายด้านในนะคะ นี่แบบนี้ สำหรับน้อง Drawstring ใบนี้นะคะ น้องเขามาแต่ตัวนะคะสำหรับแม่ๆคนไหนนะคะ อยากได้น้องไปเลี้ยงดูนะคะ ก็สามารถทักไลน์ @whitebrandname นะคะ มาขอรูปขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆใหม่ๆแบบนี้ค่ะ ท่านใดที่ชมรีวิวแล้วถูกใจอยากจะได้น้องกระเป๋านะคะ ก็แอดไลน์ @whitebrandname ตรงนี้เลยนะคะ เข้าไปสอบถามกันได้ทางนี้เลยค่ะ แล้วก็ถ้าท่านใดอยากติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ เราจะอัปเดตใน Line Open Chat ในนี้นะคะ แล้วก็ฝากกด Follow ให้กับ Instagram ของร้าน WHITE BRANDNAME ด้วยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการจะซื้อหรือว่าจะขายร้านของเราก็มีบริการนะคะ หน้าร้านของเราอยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ